ตามรอยพระพุทธบาท ณ ประเทศจีน จากกรุงปักกิ่ง คุนหมิง ตาลีฟู ในวันที่ 22 ถึงวันที่ 31 มีนาคม พุทธศักราช 2539
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับก็คงจะเป็นธรรมเนียมนะครับเมื่อเรามาเยือนกรุงปักกิ่งแล้วเราก็จะต้องเที่ยวชมพระราชวังที่มีอยู่ทั่วไปในกรุงปักกิ่งให้ครบและแน่นอนครับเมื่อเป็นธรรมเนียมของเขาผมก็จะต้องนำเสนอเรื่องราวของพระราชวังแด่คุณผู้ชมอย่างแน่นอนน่าสนใจไหมล่ะครับ ใสนะครับเราจะเริ่มรับอรุณด้วยการเที่ยวชมพระราชวังฤดูร้อนที่มีทะเลสาบน้ำใสแล้วก็สะพานโค้งสวยๆน่าชมไหมล่ะครับ
คุณผู้ชมครับ หลาย ๆ ท่านคงจะเคยได้ยินพระนามของพระนางสุสีไทเฮาเป็นอย่างดีนะครับ และที่พระราชวังฤดูร้อนแห่งนี้ก็คือสถานที่ที่พระนางทรงโปรดเป็นที่สุดนะครับ พระราชวังฤดูร้อนเป็นพระราชวังที่มีความงดงามแห่งหนึ่ง สร้างขึ้นในสมัยของฮ่องเต้เฉียนหลง เมื่อปีพุทธศักราช 2293 ต่อมาภายหลังนะครับ ได้ถูกชาวต่างชาติเผาวอดจนหมด จนกระทั่งเมื่อปีพุทธศักราช 2431 พระนางซูสีไทเฮาทรงบูรณะขึ้นเหมือนของเดิม รวมทั้งทรงสร้างขึ้นใหม่ให้สวยงามกว่าเดิมด้วยนะครับ ภายในพระราชวังฤดูร้อนจะกินอาณาบริเวณ 400 กว่าไร่ โดยพื้นที่ 3 ใน 4 ส่วนจะเป็นทะเลสาบที่มีชื่อว่าทะเลสาบคุนหมิง ว่ากันว่าทะเลสาบแห่งนี้เดิมทีเคยเป็นพื้นที่ราบเรียบ แต่ต่อมาภายหลังได้รับสั่งให้ขุดเป็นทะเลสาบ ก็ได้นำดินที่ขุดขึ้นมาสร้างเป็นภูเขาที่ตั้งอยู่ด้านข้างของทะเลสาบนี่ไงล่ะครับ ทะเลสาบคุนหมิงเป็นทะเลสาบที่สร้างเลียนแบบทะเลสาบจริง ๆ จากเมืองคุนหมิง นอกจากความงดงามของทะเลสาบแล้ว ภายในพระราชวังแห่งนี้ยังมีตำหนักน้อยใหญ่ที่ล้วนแล้วแต่สวยงามไม่หย่อนไปกว่ากันทั้งสิ้นครับ อาทิพระที่นั่งเหยินโซ่เตี้ยนคือสถานที่ว่าราชการของพระนางซูสีไทเฮาภายในจะมีการตกแต่งด้วยเครื่องอุปโภคราชูปโภคที่หรูหรางดงาม ถัดเข้าไปด้านในทางด้านขวามือนะครับจะเป็นโรงงิ้วที่มีชื่อว่าสวนเตอร์เหอหยวนด้านหลังจะเป็นพิพิธภัณฑ์ที่เก็บพระราชสมบัติของพระนางซูสีไทเฮารวมทั้งเครื่องแต่งกายของตัวละครงิ้ว ส่วนทางด้านหน้านะครับจะเป็นเวทีสำหรับแสดงงิ้วแบ่งเป็น3ชั้นซึ่งแต่ละชั้นจะใช้สำหรับตัวแสดงละครงิ้วที่แตกต่างกันเช่นชั้นล่างสำหรับตัวละครสามัญชนส่วนชั้นบนจะเป็นสำหรับตัวละครที่เป็นเทวดาหรือเทพเจ้าครับ ด้านขวามือของโรงงิ้วจะเป็นพิพิธภัณฑ์ที่จัดแสดงเสื้อผ้าเครื่องแต่งกายของพระนางซูสีไทเฮาส่วนทางด้านหน้าของโรงงิ้วจะเป็นพระที่นั่งที่พระนางซูสีไทเฮาใช้ประทับเพื่อทอดพระเนตรการแสดงงิ้วนั่นเองครับ ถัดออกไปไม่ไกลนักจะเป็นส่วนของทะเลสาบคุนหมิงที่มีความงดงามส่วนนี้นะครับนอกจากทะเลสาบแล้วยังมีสะพาน 17 โค้งที่สามารถมองเห็นได้แต่ไกลรวมทั้งวัดโฝเซียงเก๋อที่ตั้งอยู่บนภูเขาว่านโซ่ ด้านข้างของทะเลสาบคุนหมิงก็ล้วนแล้วแต่งดงามช่วยส่งให้ภาพของพระราชวังฤดูร้อนมีเสน่ห์มากยิ่งขึ้นครับ และตรงบริเวณทะเลสาบคุนหมิงนี้นะครับจะเป็นที่ตั้งของพระตำหนักเล่อโซ่ถางที่ประทับของพระนางซูสีไทเฮาอันเป็นตำหนักที่ว่ากันว่ามีมุมมองที่งดงามมากไม่ว่าจะมองจากมุมไหนตรงไหนก็แล้วแต่ อีกทั้งยังเป็นพระตำหนักที่อยู่ติดกับทะเลสาบคุนหมิงด้วยพระนางจึงสามารถที่จะทอดพระเนตรทะเลสาบคุนหมิงได้ตลอดเวลา ตามริมทางเดินด้านข้างของทะเลสาบจะมีระเบียงทางเดินที่งดงามและมีความยาวถึง 728 เมตร ซึ่งสร้างตามพระประสงค์ของพระนางโดยใช้งบประมาณของกองทัพเรือมาสร้างระเบียงทางเดินนี้ และระเบียงทางเดินนี้ก็ได้รับการจัดอันดับในหนังสือ The Guinness Book of Records ให้เป็นระเบียงทางเดินที่มีความยาวที่สุดในโลกอีกด้วยนะครับ และตลอดระเบียงทางเดินนี้เราจะสามารถชื่นชมกับทัศนียภาพทั้งจากทะเลสาบคุนหมิงและรูปภาพที่เขียนตลอดระเบียงซึ่งมีจำนวนกว่า 8,000 ภาพโดยแต่ละภาพหากสังเกตจะพบว่าไม่ซ้ำกัน และภาพเหล่านี้ก็วาดจากเรื่องราวของนิยายจีนที่มีอยู่มากมาย ส่วนสุดท้ายนี้นะครับที่จะอดกล่าวถึงมิได้สำหรับพระราชวังฤดูร้อนแห่งนี้นั่นคือเรือหินอ่อนที่ตั้งอยู่ถัดจากระเบียงทางเดิน เรือหินอ่อนนี้นะครับสร้างเลียนแบบของชาวตะวันตก
การเดินทาง ไปประเทศจีนในครั้งนี้ เราเริ่มเดินทางออกจากสนามบินดอนเมือง มุ่งสู่ประเทศจีน ไปที่กรุงปักกิ่งนะ การเดินทางในครั้งนี้ เราก็มีกำหนดการที่จะได้ ไปกราบไหว้พระเขี้ยวแก้วที่สำคัญ ของประเทศ นี่เราจะเห็นว่าเมืองปักกิ่งอยู่ทางเหนือของประเทศ เราต้องการที่จะไป ชม กำแพงเมืองจีน ซึ่งอยู่ใน เส้นทางที่เราเห็นเป็นแนวกำแพงยาวเหยียด นับเป็นพันกิโลเมตร ที่เราเห็นนี้ หลังจากได้ชม แนวกำแพงเมืองจีนที่กรุงปักกิ่งแล้ว เราก็ บินจาก กรุงปักกิ่ง ลงมาทางใต้ สู่เมืองคุนหมิง ซึ่งเป็นเมืองหลวง ของรัฐยูนนาน ในเขต ใกล้ๆกับเมืองเชียงรุ่ง 12 ปันนา หลังจากนั้นเราก็เดินทางสู่เมืองต้าลี่ ซึ่งมีเขตอยู่ติดกับชายแดนของประเทศพม่า จากคุนหมิง เราต้องนั่งรถ อันยาวนานและก็แสนที่จะไกล สู่ อาณาจักรต้าลี่ ไปที่เมืองปิงชวน สู่ภูเขา จูจีซัน นะ ซึ่งไกลขนาดไหนก็ จะได้รู้ว่าการเดินทางอันยาวนานนั้น รถก็ไปเสียระหว่างทางด้วย จาก เขาจูชีซัน <coughs> เราก็เดินทางกับคุณหมิง จากคุนหมิงแล้วก็บิน สู่กรุงเทพมหานคร แต่เราก็ต้องไปใช้วิบากกรรมที่เมืองต้าลี่ฝนตกหนัก เราต้องไปค้าง อยู่ระหว่างภูเขา ก็ถือว่าเป็นการสิ้นสุดในการเดินทางครั้งนั้น ที่เราคงจะไม่มีวันลืม ระหว่างไปเมืองต้าลี่ แต่เราก็ได้ไปกราบไหว้พระเจดีย์ขาว อันเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ในอาณาจักรน่านเจ้ามาแต่ก่อน คือฝนโปรยปลายเป็นละอองฝน ก็ถือว่าเราได้เดินทางกลับโดยสวัสดิภาพและปลอดภัยทุกประการ หลังจากที่พวกเรา ได้ชมสารคดีที่สุดในโลก พระราชวังของพระนางซูสีไทเฮาแล้ว แล้วก็คงจะเข้าเรื่องของที่พวกเราได้เดินทางเยือนประเทศจีนณกรุงปักกิ่ง เราเริ่มเดินทางในวันศุกร์ที่ 22 มีนาคม 2539 โดยคณะของคุณแน่งน้อยธีรชาติเป็นหัวหน้าคณะ ตาม คำแนะนำของหลวงปู่ครูบาชัยวงศ์ วัดพระบาทห้วยต้ม ในวันเสาร์ที่ 23 มีนาคม เราเริ่มออกเดินทางจากที่พัก เพื่อที่จะนำบายสีไปไหว้ พระเขี้ยวแก้วที่วัดหลินกวงซึ่งอยู่ในกรุงปักกิ่งเป็นที่เคารพนับถือของชาวจีนและเคย นำมาให้คนไทยได้กราบไหว้แล้วแต่ว่าพวกเราได้ไป มาก่อนตั้งหลายปีนะ ในคราวนั้นเราก็ได้อธิษฐานว่าถ้าเป็นพระเขี้ยวแก้วจริงก็ขอให้เดินทางมาได้เพราะว่าพระภิกษุนี่เราจะเดินทางมาก็ยาก ต้องทำเรื่องราวขออนุญาตจากสถานทูตในจีนก่อนถึงจะเดินทางไปได้ ครั้นเมื่อว่าเดินทางมาได้แล้วก็จึงได้นำบายสีมากราบไหว้บูชา และเป็นเรื่องแปลกที่ว่าเราเดินทางมาในครั้งนี้เนี่ย มันเป็นเวลาหน้า ร้อนของเรานะไม่ใช่หน้าหนาว แล้วก็แปลกที่ว่า ไกด์ที่มาต้อนรับเราที่ โรงแรมนี้ได้บอกว่า หิมะได้ตกเมื่อคืน ตอนประมาณตี 3นะ แล้วก็วันรุ่งขึ้นนี่เราต้องเตรียมร่ม อย่างกระทันหัน ก็จะเป็น เหตุใดก็แล้วแต่ที่เราจะคิดได้เราได้เธอเดินทางพร้อมด้วยหลวงพี่โอนะ แล้วนี่คุณแน่งน้อย หัวหน้าคณะ ได้ ไปกราบไหว้บูชาซึ่งเรามีคณะที่สูงอายุหลายคน ไกด์ก็ได้ช่วยประคับประคองให้พวกเราได้ขึ้นรถ นี่ก็ปรากฏว่า โยมได้เดินออกมาจากที่พัก แล้วก็บังก็ได้ไปรับพ่อ พวกเราต้องเตรียมร่ม กระทันหันจาก ไกด์ได้เตรียมต้อนรับไว้ในขณะที่หิมะได้โปรยปลายลงมา ซึ่งเป็นที่ น่ายินดีนะการกราบไหว้พระเขี้ยวแก้วในครั้งนี้ เราได้มีความเยือกเย็น มีความสุขมีความสบาย นี่ก็มี ช่วยพยุงโยมปรุง ที่ได้เดินทางมาแล้ว ในปัจจุบันนี้โยมปรุงก็ได้เสียชีวิตไปแล้ว ก็มีหลายท่านที่ต้องจากโลกนี้ไป ในสมัยนั้นเมื่อปี 2539 ปัจจุบันนี้ 2550 นะ นับเวลาตั้ง10 กว่าปีเราเพิ่งจะได้เห็นการบันทึกภาพ
7:30เรามาเดินทาง
โดยเจ้าหน้าที่การท่องเที่ยวของจีน ม้วนเทปก็เกือบขึ้นลาไปแล้วเราก็ได้เอามา
ครับ ตอนนี้เราบอกเวลานะครับห่างกัน1 ชั่วโมงเราทานข้าวเรียบร้อยนะฮะสามารถขึ้นห้องนะฮะ
ได้บรรยายกัน ระหว่างที่นั่งรถไปที่วัดหลินกวง
ไปห้องน้ำก็ได้นะฮะมี1 ชั่วโมงให้เตรียมตัว ครับเฮ้ยเรารู้สึกว่ามีไฟช็อต ท่านไหนเจอบ้าง นั่นถ้าไม่ต้องตกใจ นี่แหละฮะขึ้นลิฟต์ต่างๆนะไฟจะช็อต ไม่ต้องกลัวไม่ใช่ไฟช็อตนะครับเพราะอุณหภูมิมันต่ำร่างกายเราอุณหภูมิ30 บาท ฉะนั้นนะบวกกับลบขึ้นมานะฮะไฟช็อตสูงสักนิดหนึ่งฉะนั้นถ้าไม่ต้องกังวลว่าเดี๋ยวกดทีวีอย่างนี้ไฟช็อตอย่างนั้นก็ไฟช็อตไม่นะถ้าไม่ต้องกังวลนะฮะ แล้วก็เรื่องนี้นะครับ เรื่องที่สองนะครับก็คือว่านะฮะ ห้องต่างๆนะอย่างเช่นนะฮะห้องของท่านนะไฟไม่ติด เกี่ยวกับแอร์นะฮะต่างๆนะมีปัญหาแต่สามารถแก้ไขข้อมูลแล้วของที่พอใช้ก็ได้นะ นี่ก็ได้นะ บางท่านถามผมว่าเคยไปเที่ยวเมืองไทยไหม เคย เรียนภาษาไทยที่ไหนฮะ คืออยู่ที่นี่นะฮะเขามีโรงเรียนนานาชาตินะมีทุกภาษา
ไกด์ที่เมืองจีนนี่เขาพูดภาษาไทยได้อย่างชัดเจน มีคำพูดที่มีมุก เรียกว่า ทันสมัย ได้มีความชำนาญในการพูดภาษาไทยเนี่ยเป็นคนนี้เอง เมื่อรถได้ มาเดินทางมาจอดไว้ที่หน้าวัด หลินกวงแล้วพวกเราก็เดิน ลงมาจากรถกัน ก็ต้องระวังที่จะลื่นนะเพราะว่า หิมะเพิ่งตกมาเมื่อคืนนี้เองนะ ตกลงมาที่ไม่ใช่ฤดูกาลในการ มีหิมะ ถือว่าเป็นพุทธบารมี ที่เราได้มากราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ซึ่งได้กล่าวกันว่า พระเขี้ยวแก้วนี้ เดิมประดิษฐานอยู่ทางเมืองซินเกียง คืออยู่ที่ทางเส้นทางสายใหม่ทางด้านโน้น นี่เราก็ได้เวปัจจุบันได้ประดิษฐานอยู่ที่กรุงปักกิ่งนะ เราได้เดินทางมา ตั้งแต่ประมาณ 8 โมงเช้านะ แล้วในตอนบ่ายนี้ก็จะได้ไปนมัสการวัดยงเหอนะ แล้วก็เราก็จะเดินทางไปที่ กำแพงเมืองจีนนะ ไปพระราชวัง ไปชมพระราชวังฤดูร้อน ของพระนางสุสีไทเฮา นะ หลังจากนั้นก็เดินขึ้นนั่งเครื่องบินไปที่คุนหมิงนะ ไปที่ตาลีฟูหรืออาณาจักรต้าลี่อาณาจักรต้านเจ้าในอดีต ปกตินี่ที่วัดหลินกวงนี่เขาห้ามถ่ายภาพนะ แต่พวกเราก็ได้ อาศัยว่าไกด์เขาด้วยช่วยบันทึกภาพให้เราได้บ้างนะ อาจจะได้ไปตลอดในการกราบไหว้ ก็ได้เฉพาะที่ได้บันทึกมาเท่าที่เห็นนี้บ้างนะ ก็ยังดีกว่าเราไม่มี อะไรเป็นที่รับชม นี่เราจะเห็นบริเวณทิวทัศน์ จะเห็นว่าหิมะเนี่ยตก ปกคลุม ต้นไม้ขาวนะค้างอยู่บนยอดไม้ อยู่บนพื้น นี่บังก็ช่วยถือบายสีนำขบวน ในตอนหลังนี่ปรากฏว่าคุณแสงเดือนหรือคุณตุ๋มได้เล่าให้ฟังว่า หลังจากออกจากที่นี่แล้ว หลวงปู่วงก็ได้ ให้ นำพระอบมาอัญเชิญพระเขี้ยวแก้ว ซึ่ง ประดิษฐานโดยพุทธานุภาพ หลังจากได้ทำพิธีอัญเชิญเสร็จแล้ว ก็เราก็ไปชมพระราชวังไปชมกำแพงเมืองจีนที่นี้นึกขึ้นได้ ว่าลืมวัตถุสิ่งของไว้ คุณแสงเดือนหรือคุณตุ๋มกับคุณแดงน้อยก็ต้องย้อนกลับมา ปรากฏว่าภาพที่เห็นที่ปรากฏว่าไม่มีอะไร ให้เห็นเหมือนกับเมื่อเช้าที่เราผ่านมาคือหิมะก็ละลายไปหมดสิ้น ต้นไม้ก็เขียวชอุ่มเหมือนเดิม น้ำที่ ชุ่มฉ่ำอยู่ตามถนนก็แห้งเหือด เหมือนกับภาพ ตอนเช้าที่เรามานี่ได้ จางหายไป ได้กลับเข้าสู่สภาพเดิมคือวันก่อนๆที่เราจะมา ก็เป็นกันว่าเราอยู่ ในเมืองจีน เป็นกำหนดตั้ง10วันนะตั้งแต่วันที่22ถึง31มีนาคม เราก็ได้พบ กับหิมะที่ตก ที่กรุงปักกิ่งที่เรามาไหว้พระเขี้ยวแก้วเนี่ย เพียงครั้งเดียวนะ เพียงวันเดียว ชั่วขณะเดียว เท่านั้นเอง ฉะนั้น ท่านทั้งหลายที่รับชมท่านจะเชื่อด้วยอำนาจพุทธานุภาพ หรือไม่ประการใดแต่พวกเราก็มีความเคารพนับถือ เราเป็นลูกหลานหลวงพ่อก็เคารพ เทวดาผู้อารักขาทั้งหลายได้กราบไหว้บูชาได้ขอความปลอดภัยขอความคล่องตัว ขอความปรารถนาความสมหวัง ที่เราได้มากราบสถานที่สำคัญ ซึ่งพระเขี้ยวแก้วนี้จริงๆแล้ว ก็ได้เป็นที่ประดิษฐานมีชื่อเสียง แห่งอย่างมากก็คือที่ประเทศศรีลังกานะ ประเทศศรีลังกานี่ก็มีพระเขี้ยวแก้วที่สำคัญ ที่ชาวพุทธทั้งหลายนิยมที่จะได้ไปกราบไหว้บูชา และที่ประเทศจีนนี้พวกเราก็ได้มีโอกาสมากราบไหว้
ถ้าคนที่ยังกุญแจยังไม่มาแล้วก็ไปรับรอก่อนมาถึงแล้วก็ไปก่อนดีกว่า
มาถึงแล้วมาถึง ไหว้เลยไปเลย
เรา先拜一下，然后再
ไปเลย
เพราะว่าเราคือเราต้อง
มันเย็นมาก
แม้เราจากมาจากเมืองไทยของเราเมื่อวานวันที่22นี่มาก็อากาศกับเข้าฤดูร้อนนะบ้านเราเดือนมีนาคม ก็ไม่นึกเลยว่าเราจะมาเจอหิมะ เจออากาศที่หนาวเย็นในวันนี้ ก็เรียกว่าแต่ละคนก็ต้องมีกำลังกายกำลังใจที่เข้มแข็งเด็ดเดี่ยว ก็ต้องอุทิศชีวิตนี้บูชาคุณของพระพุทธเจ้า เราก็ถ่ายรูปกันเป็นที่ระลึก ที่เราได้มาเที่ยวเมืองจีนในหน้าที่ไม่มีหิมะเราก็จะได้มาเห็นหิมะ <laughs> นี่มีคุณพจมาน คุณเล็ก คุณเล็กพร้อมกับพี่สาวพี่สาวคุณเล็กนี่ก็ได้จากไปแล้วนะ ได้เสียชีวิตไปแล้วเช่นเดียวกัน ก็เหลือแต่ความทรงจำภาพแห่งความหลัง ที่ครั้งหนึ่งในชีวิต เราได้มีโอกาสได้มาถึงกรุงปักกิ่งเป็นเมืองหลวงของ จีนแผ่นดินใหญ่ ซึ่งประดิษฐานอยู่ในพระเจดีย์ ทรงรูป ที่เราเห็นอยู่นี้ เราได้นำบายศรี ได้หอบหิ้วได้ทำมา ตามที่ได้ตั้งใจอธิษฐานไว้แล้ว ว่าถ้าเป็นพระเขี้ยวแก้ว ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจริงก็ขอให้
เฮ้ย 拖鞋是吧？
ได้เดินทางมาได้
ต้องถอดรองเท้านะครับผม
ขึ้นมาแล้วแต่ว่าช้า
รองเท้าถอดไปเข้าไปข้างในหน่อยก็ได้นะฮะถอดทางไหนเราต้อง
ข้างใน
จ่ายนี่เนี่ยถอด
เดี๋ยวเขาต้องบวงสรวงตรงนี้อ่ะก็ได้เลย
เรื่องประเพณีถอดรองเท้านี่ก็คนไทยเราก็ต้องทำอยู่แล้วปฏิบัติอยู่แล้ว เหมือนกับที่ประเทศเมียนมาหรือประเทศพม่าเนี่ยเขามีกฎเข้มงวดกว่า นี่ทางเมืองจีนนี่ไกลท้องถิ่นเขาก็ต้องแนะนำเราเป็นธรรมดา แต่ว่าเป็นธรรมเนียมของคนไทยอยู่แล้ว ที่เราก็ต้องปฏิบัติเวลานี้เราก็เข้ามาใน ภายใน ที่ทุกคนได้ใฝ่ฝัน ที่ครั้งหนึ่งในชีวิต เราได้มากราบไหว้สถานที่ เป็นส่วนสำคัญขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ซึ่งบรรจุอยู่ในพระอบแก้ว ซึ่งไม่ทราบว่าเขาจะอนุญาตให้เราได้บันทึกภาพหรือไม่ แต่ว่าเราดูกล้องแล้วก็ไม่ทราบว่าเขาจะถ่ายให้เรา เพราะม้วนวิดีโอม้วนนี้ก็เพิ่งจะได้พบ เพิ่งได้รู้ว่าเอาเขาถ่ายทำเอาไว้ ซึ่งเกือบจะเสียชำรุดขึ้นลาไปแล้ว ถือว่าเราโชคดีที่ยังได้ดูภาพ ที่10 กว่าปีที่ผ่านมาแล้ว เราก็ยังได้เห็นเขาคงถ่ายแต่เพราะพวกเราเท่านั้นนะ เขาไม่อนุญาตให้เราได้ถ่ายภาพพระเขี้ยวแก้ว นี่เราก็ช่วยกันถือมาก็ต้องช่วยกันตกแต่ง ส่วนบายศรีที่ชำรุดบ้างที่หล่นไปบ้าง เราก็ได้มาบูชาคุณของพระเจ้าด้วยกัน ในตอนนี้เราก็เตรียมที่จะได้ จัด วางบายศรีบนโต๊ะ เท่าที่เราพอจะได้จัดทำกันได้ ในตอนนี้เราก็จะได้เห็นพระเขี้ยวแก้วอันประดิษฐาน อยู่เบื้องบนนั้นได้นิดนึงนะกล้องที่เขาแพนไปได้เห็น แต่ว่าภายในนี่แสงอาจจะน้อยสักนิดหนึ่งแต่ว่า เราก็พยายามเร่งแสงได้เห็น เดี๋ยวเราจะได้ทำพิธีเจริญพระพุทธมนต์กันโดยคุณแดงน้อยเป็นผู้นำ
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะมามิ
นะมามิ
รูปะบุภาราชาธาเนนะ
ภูปะบุภาราชาทาเนนะ
สุคันโททกังธาเนนะ
สุขันโททกังทาเนนะ
จี
จะตัมมาเพนะวา
กายกัมเมนวา
กายกัมเมนะวา
วจีกัมเมนวา
วจีกัมเมนะวา
มโนกัมเมนวา
มโนกัมเมนะวา
อติตโทสัง
อาทิตโทสังกายกัมเมนะวา
วจีกัมเมนวา
วจีกัมเมนะวา
มโนกัมเมนวา
มโนกัมเมนะวา
อติตโทสัง
อาทิตโทสัง
อนาคตโทสัง
อนาคตโทสัง
ตอนนี้โยมแนงน้อยก็ได้ทำพิธีกรรม ซึ่งได้เตรียมมา โดยคำแนะนำของ หลวงปู่ครูบาชัยวงศ์
ยกอันนี้ออกให้หน่อย ไม่ใช่ยกอันนี้ออก
แต่พระเดชพระคุณหลวงพ่อสมัยก่อนท่านก็เคยทำพิธีแต่ว่าอันนี้เราถือว่าพิธีกับหลวงพ่อหลวงปู่ก็อันเดียวกันเพราะเราไหว้พระพุทธเจ้าเหมือนกันไหว้เทวดาไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายเพื่อเป็นสิริมงคลแล้วก็ได้อธิษฐานให้พระเดชพระคุณหลวงปู่ท่านได้หายจากอาพาธขอให้หมอได้วินิจฉัยโรคอะไรให้รักษาได้ถูกต้องตรงตามโรค และอาตมาเองก็ยังมีภาระพันธะกับหลวงปู่เพราะปีที่แล้วไปกราบท่าน ท่านก็บอก เอาจะเอาจะไปจัดงานถวายท่านเหมือนกันอีกสักงานหนึ่งย้อนในอดีตสมัยก่อน ท่านก็บอกว่า อาจจะเอารูปหลวงพ่อไป แล้วเอารูปหลวงปู่ต่างๆท่านบอกเอารูปหล่อเลย หลวงปู่วงท่านต้องการรูปหล่อหลวงพ่อไว้ที่นั่นก็เลยรับปากท่านว่าปีหน้าเนี่ยจะหล่อรูปไปถวายท่าน ก็ตกลงกับท่านแล้วท่านบอกให้มาก่อนวันเกิดท่านหรือหลังวันเกิดท่าน ปี40ก็เลยถามว่าหลวงปู่